หน้าของ Wolf หนึ่งสามหนึ่งเนี่ยเมื่อวานเจอกับตัวของลิงเนี่ยถามว่า
ครับ เฮ้ย
สู้ไม่ได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไหมสำหรับผมอ่ะผมมองว่าลิงอ่ะ ในทัวร์นาเมนต์ครั้งนี้เนี่ยเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ลิงดูดีที่สุดแล้ว
ครับ
ในที่นี้เนี่ยคือ ผมว่าเขาเก่งขึ้นทุกทัวร์นาเมนต์สำหรับตัวของลิงแต่ในทัวร์นาเมนต์ครั้งนี้อ่ะมันดูใกล้เคียงคำว่าแชมป์ที่สุดสำหรับลิงอ่ะคือดูเก่งมาก
อืม ครับผม
และตัวของวูฟอ่ะเมื่อวานอ่ะคนที่โดดเด่นคือตัวของลิทนะ
ครับ
คือก็เป็นผู้เล่นที่มีประสบการณ์อยู่แล้วสำหรับตัวของลิทไม่ใช่ว่าสู้ไม่ได้เลย คือยิงสู้ได้แต่ว่าแผนลิงก์ทำมาได้ดีกว่า แต่ตอนนี้มาครับโอเวอร์มิกเปิดมาเกมดูดีมากครับ
อืมมาดูกันก่อนเลยครับที่โหมดแรกนะครับแข่งขันกันตรงนี้นี่เป็นทางด้านโอเวอร์มิเก็บไปได้ยี่สิบสี่แต้มแล้วนะกับ Hardpoint ครับ
อืม Hardpoint กับ Standoff นะก็ถือว่าเมื่อวานแทบไม่ได้เห็นเลยครับ
ครับ
Standoff เนี่ยส่วนใหญ่จะหลุดมาใน Domination
แต่จริงๆมันเป็นแมตช์ที่ที่เล่นได้ทุกโหมดนะสำหรับ Standoff นะครับก็เป็นแมตช์ที่คลาสสิกด้วยสุรชัยไปยิงตรงนี้มาบอสซี่กับเฮงซี่แล้วก็บูสควิเสียไปก่อนครับกลายเป็นทางด้านของวูฟหนึ่งสามหนึ่งนี่ ได้เก็บได้เล่นเหมือนกันครับแต่ว่ามาเหยียบใน Hardpoint ตรงนี้ที่สองได้แค่สามคะแนนถือว่ายังไม่ดีเท่าไหร่ครับ
วันนี้ถือว่าเริ่มมา ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับ เมื่อวานเนี่ยผลงานในการเริ่มมาเจอกับลิงก์ในหมวดของ
อืม
Hardpoint ช่วงต้นน่ะ
ครับ
เก็บคะแนนได้ดีกว่านี้ด้วยซ้ำนะ
จริงครับโหแต่โดนจ่อแบบนี้ก็ไม่รอดก็มาเรียไปเก็บทางด้านฟิลบอยมาครับแล้วกลายไปว่าใน Hardpoint ที่สามเนี่ยยังคงเป็นทางด้านโอเวอร์มิครับ โอ เอ็ม จี ได้ยึดยาวๆแล้วคะแนนมันจะแตะสี่สิบแล้วภาพชัดมากนะ
ครับผม
ชัดมากครับแกมมาเตอร์สองพันยี่สิบสองครับ
คือตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ เห็นชัดเลยนะของ Overmix อ่ะ คือ kill feed ดูดีกว่าครับ
อืม
คือ kill feed ที่เด้งขึ้นมาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น Overmix
ครับ
และในทัวร์นาเมนต์ครั้งนี้เนี่ย ใครที่ครอง kill feed ได้เนี่ยได้เปรียบมากด้วยความที่ว่า
อืม
Operator Skill ต่างๆ รวมถึง Score Streak จะมาไว แล้วเราทราบกันอยู่แล้วว่า Score Streak เนี่ยมี Impact กับรูปเกมเยอะมาก
ครับ ตรงนี้ตัวของบูสควีครับพยายามที่จะแย่งกันอยู่ตรงนี้ก่อนครับเล่นอยู่ชั้นล่างนะแต่สุดท้ายโดนเก็บไปครับเป็นนาบอสซี่ครับเป็น double kill ของเขาด้วยเก็บเป็นฟิลบอยไปก่อนหน้านี้ฟิลบอยก็ไปเก็บมาได้หนึ่งศพเหมือนกันทางด้านของริสครับอาวันดีแซตรงนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันแล้วตุเย่ไปปาระเบิดเก็บเฮงซี่มาได้ครับตัวของเคสวิตไปเก็บทางด้านตุเย่มาครับสุรชัยเก็บเคสวิตคืนไปแล้วบอสซี่โยนตัวของระเบิดไปเล่นตรงนี้ตามเข้าไปจะไปลือชั้นสองแต่ว่าไม่ได้ดูข้างหลังเลยครับ
นี่เป็นจุดแรกครับผมที่ทางด้านของ Wolf หนึ่งสามหนึ่งเพิ่งจะได้เริ่มเหยียบเท่านั้นแบบจริงๆจังๆเนาะ
อืม
ต้องรอดูการ contest ของ Overmix เลยครับ เพราะก่อนหน้านี้เป็น Overmix ที่ได้เหยียบก่อนตลอดและกันได้ค่อนข้างดี แล้ว contest สวยจัดเลยนะช็อตนี้ครับ
ได้ไปแล้วครับตัวของโอเวอร์มิกครับก่อนหน้านี้นี่มีคนที่เฝ้า พอยอยู่แต่ว่าก็โดนซ้อนมาสองคนแล้วเก็บไปได้เหมือนกันครับตัวตุเย่ครับจะเดินเข้าไปฝ่าควันตรงนี้ไปก่อนครับเล่นเป็นตัวลูกซองด้วยตัวของหมูน้อยครับตามเข้ามาเหมือนกันต้องเข้ามาซ้อนสองแต่ว่าทางหน้าของลิสเล่นอยู่ทางหน้าบงคนเดียวแล้วเหมือนจะยื้อได้ดีครับกลายเป็นฝั่งวูฟหนึ่งสามหนึ่งได้ขึ้นมาเหยียบอีกหนึ่งครั้งทำแต้มไล่มาเรื่อยๆยี่สิบเวลาตรงนี้ยี่สิบวินาทีถ้าเหยียบก็สี่สิบเหมือนกันนะ
ใช่ครับผม ถามว่ายังมีโอกาสไหมก็ยังมีโอกาสอยู่ครับ
ไม่แย่
เพราะว่าตัวของ
ครับ
Overmix เนี่ย ด้วยความที่ไม่ได้ยึดก่อนด้วยแล้วเข้ามา contest แล้วเสียไปอีกหนึ่งรอบเนี่ย
อืม
ทำให้เขาเลือกที่จะเปลี่ยนแผนในการที่จะไปจุดถัดไปแล้วสังเกตที่minimap ดีๆ ตอนนี้คือโยกไปแล้วนะ
ครับ
กลับกันเลยครับ พอเสียต้นเกมมาเยอะเนี่ย Wolf ไม่สามารถที่จะทิ้งได้แม้แต่วินาทีเดียวใน point ที่ผ่านมา ทำให้ point นี้ครับ Overmix ได้เหยียบก่อนแน่นอนแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และได้คุมพื้นที่ position ก่อนแทบจะหมดแล้วครับ
กำลังจะเข้าสู่ แปดสิบ คะแนนครับ ตอนนี้ Overmix Gaming ครับ หมูน้อยงัดสเปโร่ขึ้นมาหมูน้อยได้เก็บก้อนมาลีเหมือนกัน ต้องดูว่าจะใช้คุ้มค่าแค่ไหนนะครับ ในบริเวณ point ที่มันเพดานต่ำแบบนี้ครับ กลายเป็นว่าไปเสียสเปโร่ก่อนที่จะได้เข้า point ด้วยซ้ำครับ ตัวเฮงซี่ขยับเข้ามาเจอแอฟฟิบอยลูดใส่เข้าไปแอฟฟิบอยขยับหลบไปได้นี่แต่เฮงซี่ยังแม่นครับลากตามตรงนี้ติดหนึ่งแล้วเจอสุรชัยยัดระเบิดเลยก่อนที่จะ trade ไปครับตรงนี้ตัวของวูฟต้องพยายามไปเอาพื้นที่กลับคืนมาให้ได้ครับคะแนนกำลังจะขึ้นร้อยนะถ้าได้เหยียบ
โอ้โห
point ตรงนี้เต็มๆครับฝั่งของโอเวอร์มิก
ครับผมมาครับแต่ร้อยไปแล้วนะสำหรับ Overmix ครับ จุดที่เห็นชัดเจนเลยคือ Overmix ไม่ว่าจะยึดก่อนหรือเข้ามา contest เนี่ยทำได้ดีกว่านะ
ครับ
โอ้โห สวยจัดเลยครับ และเคสวิตวันนี้เนี่ย
หมายถึงปืนใช่ไหมปืนใช่ไหมที่สวย
ครับผมหมายถึงปืนด้วยสวยแล้วก็
มัน แวววับมาก
วิธีการเล่นด้วย
ครับ
เคสวิตเนี่ยวันนี้เนี่ยเป็นคนดักของตัวฝั่ง Overmix ได้สวยมากนะถ้าสังเกตดีๆครับท่านผู้ชมครับเขาดักตัดลึกมากตลอดทำให้รายการเดินของ
อืม
Wolf เนี่ยเข้ายากพอสมควรเลย
ใช่ครับแล้ว point ชั้นหนึ่งเพดานต่ำตรงนี้ก็โอเวอร์มิงไม่ยอมปล่อยเลยครับเหยียบจนถึงวินาทีสุดท้ายแล้วเดี๋ยวจะวนกลับไปครับที่ point แรกฮะ น่าจะเป็น point ที่พวกเขาหวังจะปิดเกมเลยแต่ว่าฝั่งของวูฟหนึ่งสามหนึ่งนี่เข้ามา contest และเหยียบได้เหมือนกันครับไปหน้าของบูสควีดจะเข้าไปเล่นแต่เสียชีวิตไปครับตรงนี้ด้วยฝีมือของตัวของลิสครับเราลิสได้มาเป็น double kill ด้วยตัวสุรชัยเข้ามายึดต่อเนื่องแล้วได้เหยียบเหมือนกันตัววูฟแต่ตอนนี้เท้าไม่มีใครแตะแล้วครับวนกลับมาดักตรงนี้อีกหนึ่งคนตัวสุรชัยได้ยิงและเก็บไปได้กลายเป็นฝั่ง
โอ้โห
โอ เอ็ม จี ได้เหยียบนิดนึงก็จริงแต่ว่าไม่มีใครสามารถจับสุรชัยได้เลยเข้ามาแล้วลูดไปได้หลาย kill เหมือนกันครับสุรชัยสุดท้ายไปฝั่ง โอ เอ็ม จี ไป take คืนมากับหนึ่งร้อยสามสิบห้าคะแนนตรงนี้ครับ
สังเกตดีๆครับ คือเก็บ score streak มาใช้ในช่วง timing สุดท้ายจริงๆนะสำหรับตรง Overmix เมื่อสักครู่เนี่ย มี Cluster Strike ในการปูพรมลงมาด้วยนะกะจะปิดงานเลยครับแต่
อืม ใช่ครับ
เหมือน timing จะยังไม่ดีพอในการที่จะปิดงานตัวของ Wolf หนึ่งสามหนึ่งไปครับทำให้จุดนี้เนี่ย Wolf หนึ่งสามหนึ่งยังคงได้เหยียบและทำคะแนนเพิ่มเติมไปอยู่นั่นเองครับ แต่ว่า kill feed ที่เด้งขึ้นมาตอนนี้ครับ Overmix เนี่ยไหลจัดๆเหมือนกันนะ
โอ้โห เหลือแค่เข้าไป contest point ตรงนี้ครับวูฟเหยียบอยู่ก็จริงแต่เนี่ยโดนเคลียร์แล้วแต่ก็เป็นการยื้อเวลาไม่ให้ โอ เอ็ม จี เก็บได้ครบหนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนแล้วเอาชนะไปก่อนในโหมดแรกด้วยครับต้องไปวัดกันต่อในฮาร์ดแวร์ครับ
ครับผมตอนนี้ครับ โอ้โหท่านผู้ชมครับ ขาดอีกแค่สิบวิเท่านั้น อะไรคือฮาร์ดแวร์
ใช่ครับนี่ไงตรงนี้ฮาร์ดแวร์
อ๋อโอเคครับผม
ครับผม hardware store นะครับก็เป็นตัวของ
อืม
hardpoint ที่สองต่อจากบ้านใหญ่ตรงนั้นนะครับ
แหมเราก็นึกว่ามีมงมีมุกอะไรนะไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มีจริงจังตรงนี้จริงจัง
ครับผมไปแล้ว
อ่ะปัจจะเฮอ่ะปัจจะเฮยหมดแล้วร้อยห้าสิบ
โอ้โห
<laughs> ยังไม่ได้พูดเลยว่าเขาชนะ
ถือว่าเปิดเปิดมาดีเหมือนกันนะสำหรับตัวของ Overmix นั่นเองนะครับผม
อะเดะอะเดะ อะเดะ อืม ครับ